ชิเชนอิตซา Chichen Itza เป็นแหล่งโบราณสถานของอารยธรรมมายาที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรยูกาตัน ประเทศเม็กซิโก ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่ง ประวัติและการก่อสร้าง ชิเชนอิตซาสร้างขึ้นในช่วงที่ชาวมายารุ่งเรืองมากในราวปีค.ศ. 600 ถึง 900 โดยได้รับอิทธิพลจากกลุ่มชนมายาที่มีวัฒนธรรมเจริญรุ่งเรืองในพื้นที่ ตั้งแต่เม็กซิโกตอนใต้ถึงอเมริกากลาง สถานที่ชิเชนอิตซาแห่งนี้ มีลักษณะพิเศษทางด้านสถาปัตยกรรมและเทคโนโลยีที่ชาวมายาใช้ในการก่อสร้าง นอกจากนี้ยังสะท้อนถึงความเชื่อเกี่ยวกับจักรวาลและธรรมชาติอีกด้วย โครงสร้างและขนาด หนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของชิเชนอิตซาคือ วิหารแห่งนักรบ หรือวิหารของคูคุนคาน เอลคาสติโอ หรือ Temple of Kukulkan เป็นพีระมิดขั้นบันไดสูงประมาณ 30 เมตร ประกอบด้วย 91 ขั้นในแต่ละด้าน ซึ่งรวมกันแล้วทั้งหมด 365 ขั้น เท่ากับจำนวนวันใน 1 ปีพอดี โครงสร้างนี้สะท้อนถึงความเชื่อด้านดาราศาสตร์ และการคำนวณทางปฏิทินของชาวมายา นอกจากนี้ยังมีสิ่งก่อสร้างสำคัญอื่น ๆ เช่น สนามแข่งขันบอลที่ใหญ่ที่สุดในยุคมายา และวิหารแห่งนักรบ รวมถึงเซโนซากวาโด หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งใช้ในการทำพิธีกรรมทางศาสนาและอาจเกี่ยวข้องกับการบูชายัญ ตามความเชื่อของชาวมายา การค้นพบและการสำรวจ การค้นพบชิเชนอิตซาเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 19 เมื่อชาวตะวันตกเริ่มสนใจศึกษาเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ นักสำรวจและนักโบราณคดีหลายคนเข้ามาสำรวจสถานที่นี้และบันทึกเรื่องราวต่างๆ เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับอารยธรรมมายา ในปีค.ศ. 1841 จอห์น ลอยด์ สตีเฟน John Lloyd Stevens นักเขียนชาวอเมริกัน และเฟรเดริก แคสเทอร์วูด Frederick Catherwood นักวาดภาพชาวอังกฤษได้เดินทางมาถึงชิเชนอิตซาและสำรวจโครงสร้างต่างๆ โดยทั้งสองคนได้นำเรื่องราวและภาพวาดของสถานที่นี้กลับไปเผยแพร่ในโลกตะวันตก ทำให้ชิเชนอิตซาเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เมื่อปลายศตวรรษที่ 19 เอ็ดเวิร์ด อช ทอมสัน Edward H. Thompson นักโบราณคดีและนักการทูตชาวอเมริกัน ได้ทำการขุดค้นและสำรวจพื้นที่ชิเชนอิตซา โดยเฉพาะบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งพบโครงกระดูก เครื่องประดับ และสิ่งของต่างๆ ที่เชื่อว่าถูกใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา จนกระทั่งต้นศตวรรษที่ 20 สถาบันคาร์เนกีแห่งวอชิงตัน Carnegie Institution of Washington เริ่มทำการศึกษาชิเชนอิตซาอย่างเป็นระบบมากขึ้น มีการบูรณะและเก็บข้อมูลอย่างละเอียด ทำให้เข้าใจประวัติศาสตร์และโครงสร้างของสถานที่นี้ได้มากขึ้น การค้นพบสำคัญ การขุดค้นในพื้นที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับพิธีกรรมของชาวมายา ทั้งการบูชายัญและการใช้วัตถุเครื่องใช้ต่างๆ ในการเซ่นไหว้เทพเจ้า นอกจากนี้ยังค้นพบหลักฐานเกี่ยวกับการติดต่อและแลกเปลี่ยนสินค้ากับอารยธรรมอื่น เช่น ชาวโตนเทก ซึ่งอาจเป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรมและโครงสร้างบางส่วนในชิเชนอิตซา การล่มสลายของชาวมายา แม้ชิเชนอิตซาจะเจริญรุ่งเรืองอยู่หลายศตวรรษ แต่การล่มสลายของชาวมายายังคงเป็นปริศนา นักวิจัยบางคนเชื่อว่าอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือภัยแล้งอย่างรุนแรง บางส่วนเชื่อว่าเกิดจากการต่อสู้ภายในและการปะทะกับอารยธรรมอื่น อย่างไรก็ตาม สาเหตุที่แท้จริงยังคงเป็นที่ถกเถียงกัน และเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยังคงหาคำตอบไม่ได้ ชิเชนอิตซาเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับที่น่าทึ่งเกี่ยวกับอารยธรรมมายา ทั้งในด้านโครงสร้าง พิธีกรรม และความเชื่อที่ลึกซึ้ง ซึ่งยังคงเป็นปริศนาแม้ในปัจจุบัน และเป็นสถานที่ท้าทายการค้นคว้าและความเข้าใจในปัจจุบัน เรื่องราวเหล่านี้ทำให้ชิเชนอิตซาเป็นมากกว่ามรดกทางวัฒนธรรม และยังเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกด้วย สถานะปัจจุบัน ปัจจุบัน ชิเชนอิตซาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก ในปี ค.ศ. 1988 และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่มีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเยี่ยมชม และยังได้รับการดูแลและอนุรักษ์สถานที่แห่งนี้อย่างต่อเนื่อง เพราะการอนุรักษ์ชิเชนอิตซาเป็นเรื่องสำคัญเพื่อรักษาความเป็นเอกลักษณ์และความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของแหล่งโบราณสถานนี้ โดยการป้องกันการเสื่อมสภาพจากการท่องเที่ยว การวิจัยทางโบราณคดี การฟื้นฟูโครงสร้างที่ได้รับความเสียหาย และการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมแห่งนี้ให้คงอยู่ต่อไปทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ฝากกดติดตามและแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ